สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม เราก็จะมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นที่ผมได้แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ว่า ใบเขานะครับใบเขาเป็นลักษณะที่ว่าใบหยักแล้วก็ใบห่อนะครับใบห่อแล้วก็ ยอดไม่ค่อยแทงนะครับยอดไม่ค่อยแทง ก็มาหาสาเหตุแล้วกันนะครับมาหาสาเหตุนะครับ ก็โดยการที่ว่ามาเจอรากมะม่วงแล้วก็ตัดออกให้รากมะม่วงพุ่งเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นการให้น้ำนะครับให้น้ำที่ว่ามันแต่ก่อนมันโคกแห้งนะครับตอนนี้ก็ให้น้ำเนี่ยก็น่าจะตามเป็นปกตินะครับ วันนี้นะครับวันนี้ ตามที่ผมได้ทำคลิปไปว่ามันต้องดูยอดที่2นะครับ ยอดที่2เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ยอดที่2เริ่มแทงนะครับแทงขึ้นมานะครับนี่ โฟกัสไหมครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงยอดข้างบนนะครับยอดบนสุดมันแทงขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะนี่ นะครับ มันเริ่มแทงนะครับ ก็ดูยอดที่2กันนะครับ วันนี้นะครับ ก็ ผมคิดว่าผมจะตัดกิ่งออกบ้างนะครับเพราะว่า มันกิ่งตรงนั้นมันเยอะนะครับเพื่อนๆนะกิ่งตรงโซนนี้มันเยอะไปนะครับแล้วก็มันฉี่กันด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ มันอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการที่ว่ามันแย่งน้ำกันแย่งอาหารนะครับ ซึ่งมันเป็นทุเรียนที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะตัดออกนะครับตัดกิ่งออกบ้างนะครับตรงที่มันเยอะๆเนี่ยครับเพื่อนๆนะเนี่ยอย่างกิ่งนี้มันฉี่กันเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างนี้ผมก็ตัดกิ่งนี้ออกนะครับเนี่ยตัดเลยนะครับ ตัดเลยเดี๋ยว เห็นไหมครับ ตัดออกไปนะครับให้มันห่างๆให้มัน เลี้ยงนะครับเลี้ยงใบ เดี๋ยวมาดูกิ่งอื่นนะครับ อย่างกิ่งเล็กข้างล่างนี่ก็ต้องตัดออกนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยเดี๋ยวนะตัดออก นะครับให้มันแบบว่า ให้มันมีกิ่งตรงนั้นที่น้อยแล้วก็ให้มัน ไม่แย่งกันนะครับอาหารเนี่ยอย่างกิ่งนี้ก็ต้องตัดออกนะครับมันฉี่กันนะครับเพื่อนๆนะนี่นะ กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้กิ่งนี้ กับกิ่งนี้มันฉี่กันแล้วก็มีกิ่งบนด้วยนะครับเดี๋ยวผมตัดกิ่งนี้ออกแล้วกันนะครับตัดเลย เนี่ยมันฉี่ ตัดออกไปนะครับให้มันห่างนะครับถ้ามันห่างแล้วมันผมคิดว่า อาหารมันคงจะมา ได้ดีแล้วก็ใบมันก็จะได้โตได้สวยขึ้นกิ่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเอากิ่งนี้ด้วย เนี่ยกิ่งนี้นะครับ เนี่ยกิ่งนี้มันก็ใกล้กันอ๋อไม่ เห็นไหมครับเนี่ย โอ้กรรไกรก็ นี่ครับ เอากิ่งล่างนะครับเพื่อนกิ่งล่าง ตรงนี้นะครับตัดออกไปนะครับ อ๋อกรรไกรเป็นอะไร ออกแล้ว นี่ครับเพื่อนตัดออกบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้มันกิ่งมันห่างๆกันนะครับห่างๆนี่ครับเดี๋ยว ย้อนแสง ย้อนแสงนะครับเนี่ย ตรงนั้นอ่ะมันเยอะนะครับกิ่งมันเยอะไปนะครับ มันซ้อนกันแล้วก็บางครั้งมันแย่งอาหารกันนะก็ ต้องตัดช่วยแล้วนะครับเพื่อนนะ ลองดูนะครับค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆแต่งค่อยๆแก้ไปนะครับ กิ่งไหนที่มันมีปัญหา มันแย่งอาหาร ที่มันจะอาจจะ ทำให้มันเนี่ยไม่ได้รับ อาหารเต็มที่นะครับ ออกนะ ตัดออกไปนะครับให้มันโปร่งๆหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับเพื่อน มันเริ่มจะมองเห็นแล้วนะครับ เริ่มจะเห็นว่า มันเริ่มที่จะโปร่งขึ้นนะครับตรงข้างบนตรงนั้นนะครับเนี่ย ตัดออกไปเลยนะครับ เนี่ยตรงข้างบนเนี่ยครับอ๋อกิ่งนี้กิ่งเล็กด้วย กิ่งนี้มันมาตรงนี้ ตรงนี้ตัดออกไปนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ กล้อง ตัดเลย หลายกิ่งละ นี่นะครับ นี่ครับเพื่อนนี่นะ <laughs> มองมุมนี้ ดูกันอีกที ต่อไปมันก็จะกิ่งที่พวกที่ตัดออกไปมันก็จะไม่แย่งอาหารแล้วต่อไปมันก็ตรงนั้นโปร่งแล้วนะครับเพื่อนตรงนั้นโปร่งแล้วกิ่งนี้ยังไม่ออก ที่ตัดออกไป นี่นะครับ เริ่มจะโปร่งเริ่มจะเห็นนะครับ วันนี้มาติดตามดูกันแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยอดที่2กำลังออกนะครับเพื่อนเนาะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำที่โคนต้นนะครับมีปัญหา เกี่ยวกับรากมะม่วงเนี่ยนะครับตัดออกไปตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมาติดตามดูกันแค่นี้นะครับเกี่ยวกับทุเรียนต้นนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาติดตามดูกันต่อนะครับเพื่อนนะ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ